อันนี้รสชาติอะไรเหรอคะ
อันนี้ซอสเทอริยากิค่ะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเติมหน่อยว่าเด็กๆเยอะ
ยากิก็ก็จะออกหวาน
ใช่จะออกหวานๆเค็มๆค่ะจิ้มเลี่ยมอันนี้เด็กชอบทานได้ทุกวัยเลยค่ะเด็กน้อยๆก็ทานได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาลงตรงนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลำยอง Story นะคะพาเพื่อนๆมาร้านไก่ทอดเกาหลีนะคะชิ้นละสิบบาทค่ะ ที่เดิมที่วัดสุทธาวาสนะคะตลาดนี้ค่ะจะมี วันอังคารแล้วก็ วันเสาร์นะคะ ทางนี้เรามาดูแม่ค้าแม่ค้าขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะ
เอ่อหกโมงเช้าจนถึงตลาดประมาณสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงนะคะ
ตลาดเริ่มเก็บ
สิบบาททุกชิ้นเลยเหรอคะโอ้สิบบาททุกชิ้นเลยนะคะน่ากินมาก
ทุกชิ้นเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ฝ้ายมาฝ้ายบอกก่อนว่าฝ้ายมาสายนะคะถ้าเกิดอยากมาแบบไก่เต็มๆเนี่ยต้องมาแต่เช้านะ แม่ค้าขายตลาดไหนบ้างเหรอคะ
ขายที่นี่ที่เดียวค่ะใช่ค่ะอังคารกับ
ที่เดียวเลยเหรอคะก็คือวันอังคาร
กับเสาร์
วันอังคารกับวันเสาร์นะคะ
ค่ะล็อกประจำตรงนี้เลย
ล็อกประจำตรง
ติดข้างร้านกุ้งอันนี้ร้านกุ้งแล้วก็ร้านผลไม้
อ๋อ ร้านกุ้งข้างๆร้านกุ้งก็เก็บแล้ว
ใช
<laughs> คือมาวันนี้เก็บหมดเลยนะคะเดี๋ยว
่ ก็ร้านผลไม้
ขอมาส่องหน่อยนะคะว่ามีรสชาติอะไรบ้างนะคะ
มีรสหน้าชีสค่ะ
มีชีสนะคะ
อ่า หนูจัดให้สวยๆเลย ไม่ทันลูกค้าเมื่อกี้ <laughs> จ้ะ
ก็คือเด็กๆเดินผ่านไม่ได้เลยนะน่ากินมาก
ใช่ ร้านเราจะเป็นลูกค้าประจำเป็นพวกเด็กนักเรียนค่ะแล้วก็ซื้อฝากให้น้องๆที่บ้านกันอย่างเงี้ยค่ะ
มีทั้งหมดกี่รสชาติเหรอคะ
เอ่อจะมีเป็นเทริยากิค่ะ
เทริยากินี่หมดแล้ว <laughs> ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวทำเพิ่มได้แล้วก็กระเทียมน้ำผึ้งค่ะ
กระเทียมน้ำผึ้งนะคะ
ใช่อันนี้บอนชอนโคชูจังค่ะเกาหลี ค่ะ อันนี้ก็บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ค่ะใช่
ข้างข้างบนนี่คือ
ข้างบนนี้อันนี้คือยังไม่ได้ลงไก่เขย่าลงไม่ทัน
ไก่เขย่านะคะ
ค่ะอันนี้เป็นเผ็ดเผ็ดสี่คูณร้อยเผ็ดวิ่งค่ะ ก็คือมันเผ็ดมาก
อ๋อ
<laughs> แต่ขายดีมากๆนะคะอันนี้
น่า น่ากินมากๆค่ะแบบ
ใช่
อันนี้คือทำคนเดียวทอดคนเดียวเหรอคะ
อ่ามีคุณป้าทอดให้ค่ะแล้วหนูก็คนขายคนคุก
อ๋อมีคุณป้าทอดให้ อันนี้นะคะฝ้ายมาค่อนข้างสายแล้วถ้าเพื่อนๆมามีโอกาสได้มาเดินวัดสุทธาวาสนะคะขายสองวันค่ะ ส่องให้ดูร้าน เป็นร้านแบบเด่นมากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆมาก็สามารถมาอุดหนุนที่นี่ได้ค่ะ แม่ค้าก็จัดเรียงร้านอยู่นะคะ
โดนลูกค้ารุม
<laughs> ค่ะ
ตลาดใกล้จะวายแล้วค่ะประมาณสิบโมงใช่
ตลาดใกล้วายแล้วด้วยมาสายนะวันนี้
ใช่ นี่ก็ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะหมดแล้วก็คือหมดเลย ไก่ทอดไหมคะสิบบาทสิบบาทเกาหลีเกาใจด้านนี้เลยจ้า สิบบาท สิบบาทเลยค่ะพี่ขาดูก่อนจ้ะ อ่าชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ อันนี้ก็จะเผ็ดน้อยๆ เผ็ดมาก ไม่เผ็ดฝั่งนี้ อันนี้ถ้าชอบเผ็ดก็ทานเผ็ดตัวนี้ค่ะ จะชอบแบบกลางๆก็รส ใส่บาตรด้านนี้เลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่องลํายองStory ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลํายองStory ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ